อืม อร่อย อ้าว เริ่มแล้วเหรอครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำ ทำไม รายการที่จะพาทุกคนไปดูว่าเขาทำอะไรกัน ทำไม เวลาแบบนี้นั่งจิบกาแฟชิลๆก็เป็นบรรยากาศที่ไม่เลวเลยนะครับ พูดถึงกาแฟในจังหวัดพะเยาของเรา มีคนที่ผลักดันวงการกาแฟอยู่เงียบๆ นั่นคือกลุ่มพะเยาเลเวอร์ และบังเอิญสุดๆไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เก้าแปดเก้าทับหนึ่ง Coffee หนึ่งในสมาชิก Phayao Lover นั่นเอง และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปอยเจ้าของร้าน เก้าแปดเก้าทับหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้ยินว่าพี่เป็นสมาชิกพะเยาเลเวอร์ อยากรู้ว่ามันมีที่มายังไงและทำไปเพื่ออะไรครับ
กลุ่มพะเยาเลเวอร์นะคะจะเป็นผู้ประกอบการกาแฟเนาะตอนตอนนั้นมีงานกาแฟนะคะพวกเราก็เลยจับกลุ่มกันนะก็จะจัดงานกาแฟขึ้นนี่แหละนะก็คือเป็นเป็นงานแรกเป็นจุดรวมของกลุ่มผู้ประกอบการกาแฟนะก็เลยทีนี้ก็คือต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยมาร่วมกันทำงานขึ้นนะก็เลยรู้จักกันแต่ปรากฏว่าของเราเนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกันชัดเจนนะคะก็คือว่าอยากจะผลักดันกาแฟของพะเยาเนี่ยให้มันแบบมีคุณภาพยิ่งขึ้นก็คือโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยเรากะว่าจะพัฒนากาแฟปางปูเลาะนะคะแล้วก็กาแฟที่ปลูกในส่วนของเชียงคำนะคะก็เลยเรียกตัวเองว่าพะเยาเลเวอร์แล้วกันเนาะ
สำหรับร้านนี้นะครับ วิธีการมาก็ไม่ค่อยยาก ถ้ามาจากทางมหาวิทยาลัยพะเยา เลี้ยวขวาที่แยกก่อนถึงโรงพยาบาลพะเยาราม จากนั้นตรงเข้ามาอีกประมาณ หกร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือครับ สำหรับบรรยากาศในร้านก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศชิลๆ มีโต๊ะให้นั่งเพียงสี่ตัว พี่ปอยบอกไว้ว่าอยากให้ลูกค้าที่เข้ามานั่งในร้าน รู้สึกเหมือนมาทานข้าวที่บ้านเพื่อนครับ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็สามารถสั่งบนแอป Food Panda ได้ด้วยนะ แล้วร้านของพี่มีเมนู signature อะไรแนะนำผมบ้างครับ
ค่ะก็ในส่วนของกาแฟร้านพี่ก็จะมีเมนู signature นะคะก็จะเป็นชื่อว่าเมนู signature เก้าแปดเก้าทับหนึ่งกาแฟผสมกับน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็จะเป็นจะเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะเวลาเสิร์ฟนี่เราจะเสิร์ฟแยกก็คือในส่วนของกาแฟดำกาแฟดำนี่เราจะผสมกับน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับนมสดก็คือตรงนี้ก็คือให้ลูกค้าแบบได้เทเองก็คือในอัตราส่วนที่ลูกค้าพึงพอใจเลยอะค่ะตัวนี้ก็คือจะใช้ความหวานจากธรรมชาติก็คือน้ำผึ้งเนาะมันจะรู้สึกชุ่มฉ่ำแบบดูดแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่หวานมากอะค่ะอันนี้ก็คือเป็น signature ที่เราอยากนำเสนอของร้านค่ะ
พอได้ยินแล้วผมก็อยากจะลองทำดูสักแก้วครับ พี่พอจะพาผมไปทำได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวไปทำกัน
ครับผม
ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะพี่จะสอนก่อนแล้วกันนะว่าการการชงกาแฟเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะคะ single shot กับ double shot นะอันนี้อันนี้ single shot นะคะส่วนอันนี้ double shot นะคะเราจะใช้ double shot นะคะ signature ของที่ร้านพี่จะใช้คั่วกลาง กดเลย แล้วก็เอามาเราเอามา tap นะ มันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลยก็อีกข้างหนึ่งจับตรงนี้แล้วก็ tap tap ตรงๆนะคะ แล้วก็อัดอัดเครื่องหัวนี้ก็ได้ค่ะอัดแรงๆปิดเลย นั่นยังคะ แน่นแล้วเนาะ ใช้ปริมาณสองก่อน แล้วก็อัดอัดอัด
และก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู เก้าแปดเก้าทับหนึ่ง เมนู signature ของทางร้าน งั้นเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ผมคิดว่ากาแฟที่เราเราดื่มกินกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มที่กะจิบแก้กระหาย หรือดื่มแก้ง่วง แต่กาแฟแต่ละแก้วมีเรื่องราวของมัน กาแฟนำเรามาพบกัน มาคุยกัน มาสังสรรค์กัน เราอาจจะได้เห็นงานกาแฟในโลกอินเทอร์เน็ตกันมาบ้าง สิ่งที่พี่ปอยและกลุ่ม Phayao Lovers นำเสนอ ก็คือการผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริง แต่งานเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ไหม มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกคุณ ทุกอย่างเริ่มต้นที่กาแฟแก้วแรกของคุณ และนี่ก็คือร้าน เก้าแปดเก้าทับหนึ่ง ร้านกาแฟบรรยากาศชิลๆ สไตล์มาเที่ยวบ้านเพื่อน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอย และกลุ่ม Phayao Lovers ที่คอยผลักดันวงการกาแฟในจังหวัดพะเยา สำหรับวันนี้ก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ